สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอุ้มนะคะจะพาไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะเราจะพูดเรื่องของสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ สัตว์ผู้น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าสัตว์ที่เราจะเรียนเนี่ยมีสัตว์ที่อยู่ในน้ำอยู่บนบก แล้วลักษณะของร่างกายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของร่างกายเขาในร่างกายมีอะไรบ้างนะคะ ตับไตไส้พุง อาหารที่เราทานเข้าไป มีอวัยวะของสัตว์หรือเปล่าอ่าเป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะว่าอวัยวะของคนและของสัตว์ต่างๆนะคะ มีเหมือนกันหรือเปล่า เราไปดูกันเลยนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ พบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ เรื่อง สัตว์น้อยผู้น่ารักนะคะอ่าไปดูในบทเรียนกันเลยว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างวันนี้ค่ะ ไปค่ะเข้าสู่บทเรียนเลยนะ อ่าหัวข้อที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็มีดังนี้เลย มีอยู่ห้าหัวข้อนะคะเด็กๆ อ่าเกมที่เราเห็นนะคะ คือเกมทายคำสัตว์น้ำนะคะ ในน้ำนะจะมีสัตว์ต่างๆ และครูอุ้มก็แทนเป็นชื่อสัตว์น้ำให้นักเรียนนะคะนำภาพมาโยงใส่นะ แบบนี้เลยแบบนี้เลย มีปลา กุ้ง แมงกะพรุน ปลาหมึก หอยและปูค่ะ ต่อมานะคะจะเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในของสัตว์นะคะ จะยกตัวอย่างเช่น อ่า เป็นเหงือก ลำไส้ปลา รังไข่นะคะ หัวใจ กระเพาะว่ายน้ำนะคะ มีเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดการลอยตัวนะ แล้วก็ไต เพื่อปรับสมดุลน้ำนะ ต่อมาเป็นห่านนะคะ มีกระเพาะพักอาหาร มีหลอดอาหาร ตับอ่อน ลำไส้ ทวารหนักนะคะ ตับและหัวใจนะ ทวารหนักมีไว้ถ่ายของเสียออกนะคะ จากร่างกาย หรือถ่ายกากอาหารออกค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเกมจำแนกสัตว์ต่างๆนะคะ จะมีสัตว์นะคะอยู่ทางด้านขวามือนะ แล้วก็นำมาเติมลงในช่องว่างนะคะ ก็จะมีปลาหอยนะคะ และปลาหมึกนะคะ ไปดูภาพกันเลยอ่ะหมึกตัวสุดท้ายนะคะ ที่มีลายเนี่ยคือหมึกมีพิษนะคะ ไม่สามารถรับประทานได้นะ อ่ะต่อมาก็เป็นการจำแนกแมวน้ำ เต่าและปูนะคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ อ่า เกมต่อมาคือ จับภาพโดยใช้สัญลักษณ์บอกตัวเลขนะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยอยู่ในน้ำก็จะเป็นปลานะคะ แยกออกมาคือปลามีอยู่สามตัวนั่นเอง อะไรเอ่ยอยู่ในน้ำนั่นก็คือ ปูกล้ามใหญ่ ปูกล้ามใหญ่เห็นไหมคะ กล้ามเขาจะใหญ่มาก มีไว้ป้องกันศัตรูนะคะ ใช้ป้องกันศัตรู ใครเคยโดนปูหนีบบ้าง เจ็บหรือเปล่า ต่อมาค่ะก็คือ ลูกเต่าตามแม่เต่านะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวนะคะ มีแม่และมีลูกเต่านะคะ กระดองของเต่านะคะ ใช้ป้องกันศัตรูได้เช่นกันนะคะ เด็กๆ ต่อมาคือภาพอะไรเอ่ย อ่า นั่นก็คือ กุ้งกล้ามโตนะคะ กุ้งกล้ามโตนะคะ กล้ามของกุ้งนะคะ ก็มีไว้ป้องกันศัตรูเช่นเดียวกันนะคะ กล้ามใหญ่ๆของเขา ถ้าใหญ่มากเนี่ยสามารถหนีบให้เล็บเราแตกได้เลยนะ และสุดท้ายนะคะคือเกม จับคู่สัตว์น้ำนะคะ กับจำนวน หนึ่งถึงห้า ค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ หนึ่ง ก็จะแทนด้วยสัตว์น้ำหนึ่งตัว เลขสองก็จะแทนด้วยสัตว์น้ำสองตัวนั่นเอง สามตัวก็จะแทนด้วยเต่าสามตัว สี่ตัวก็จะแทนด้วยปลาสี่ตัวนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะคือมีปลาหมึกสี่ตัวก็แทนด้วยสี่ มีปลาห้าตัวก็แทนด้วยห้านะคะ บทเรียนนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์ครูอุ้มด้วยนะ ฝึกทำกันเยอะๆนะคะ
เมื่อจบบทเรียนแล้วนะคะครูอุ้มก็จะพามาสรุปบทเรียนกันเลยค่ะ มีการจำแนกชื่อนะคะชื่อของสัตว์น้ำนะวันนี้เราส่วนใหญ่เราเรียนเรื่องสัตว์น้ำกันนะสัตว์ในท้องทะเล ปลาลักษณะปลาเป็นยังไงคะมีครีบนะคะปลาถ้าปลาเขาจะว่ายอย่างนี้นะหางเขาจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลานะคะ อ่าเช่นอะไรอ่ะโลมาโลมาหางเขาก็จะสลับไปมาอย่างนี้ บุ้ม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 อย่างนี้นะหางเขาจะตีขึ้นแต่ถ้าหางเป็นปลาก็จะเป็นอย่างนี้นะสะบัดอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นความรู้อ่าและมีอีกอย่างหนึ่งปลาหมึกนะคะไม่ใช่ปลานะคะแต่เขาถูกพัฒนามาจากหอยนะคะถูกพัฒนามาจากหอยและถ้าเป็นปลานะคะก็จะมีการเคลื่อนที่แบบ สะบัดไปมาอย่างนี้นะแต่หมึกเนี่ยจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะเป็นความรู้ใหม่ช่วยกันอ่านแล้วก็สังเกตนะคะเด็กวิทยาศาสตร์ต้องคิดวิเคราะห์และมีการสังเกตตั้งปัญหานะ อ่า ต่อมานะต่อมา ก็จะมีการสอนเรื่องระบบภายในร่างกายของสัตว์นะคะระบบภายในร่างกายของสัตว์มีหลอดอาหารมีตับมีอะไรอีกคะมีไส้ลำไส้ที่เป็นอาหารของเราอ่ะบางอย่างก็เป็นอาหารของเราเช่นไส้หมูเป็นต้นนะไส้หมูเป็นต้น แต่ ลำไส้ของสัตว์บางชนิดนะคะไม่สามารถรับประทานได้นะคะ จะทำให้ท้องเสียหรือเนื้อปลาบางชนิดก็ไม่สามารถรับประทานได้เช่นกันเหมือนในวิดีโอของครูอุ้มก็เช่นปลาปักเป้าอ่าเพราะว่าเป็นปลามีพิษ โอเคไหมคะ อืมเก่งเก่งจังเลยลูกๆป .หนึ่งอ่า ครูอุ้มเริ่มปวดท้องแล้วค่ะเดี๋ยวครูอุ้มขออนุญาตนะคะไปใช้ทวารหนักก่อนนะคะทวารหนักของเราอยู่ที่ไหนอ่าเรารู้หรือเปล่าทวารหนักนะคะก็คือที่ขับถ่ายของเสียนะคะที่ขับถ่ายของเสียนะคะ ของสัตว์เดี๋ยวตอนนี้ครูอุ้มปวดท้องมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปใช้ทวารหนักก่อนนะคะบ๊ายบาย